อ่าครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ว่า ใครที่ตามมาจาก คลิป short ผมนะครับ ก็คือผมจะทำการเปลี่ยนเจ้าถ่านไดนะครับ ของไดสตาร์ทของเจ้านินจาสามร้อยครับ วิธีการถอดง่ายๆสำหรับผมไม่ต้องถอดอะไรยุ่งยากนะครับ คือ ผมจะถอดไอ ตัวยึด คลัตช์นี่ออกก่อนครับอ่า ต่อไปก็มันจะมีอ่าตัวดันโซ่ราวลิ้น ผมถอดเรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้มันเกะกะนะครับ ถ้าเราจะล้วงทำง่ายครับ โดยที่เราไม่ต้องถอดอะไรเยอะนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาครับ อ่าแค่น็อตเบอร์สิบสองตัวแล้วก็ น็อตยึดอ่าสายสายไฟสตาร์ทนี่ครับ หนึ่งเส้นก็ดึงออกมาได้เลยครับ อ่าเดี๋ยวจะ รอดูต่อไปนะครับ อ่าถอดน็อตเรียบร้อยก็ทำการดึงออกมานะครับ ค่อยๆงัดออกนะครับ แล้วก็ดึงออกมา มันก็จะ ได้ครับ มันจะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะนะครับ ถ้าเรา คำนวณ แต่จะยากกว่านิดนึง ถ้าใครแบบบอกว่ามันยากเกินไปก็ ไม่ต้องทำอย่างผมก็ได้ครับ ก็คือ ทำอย่างที่ถนัด หรือว่าอย่างง่ายก็คือรื้อออกมานะครับ หรือพวกชุดเปลือกชุดถัง นี่ครับ ใครที่ว่ามันยากเกินไป แต่ผมก็ว่ามันไม่ยากนะครับ ถ้าเราใจเย็น อย่าใจร้อนครับ แต่ส่วนมากผมก็ใจร้อนแล้วครับ ผมเป็นช่างคนหนึ่งที่ใจร้อนมากครับ และหงุดหงิดครับ เวลาทำงานนี่ใครมายุ่งมากวนผมนี่ผมหงุดหงิด ผมไม่ชอบครับ เวลาทำงานที่ผมต้องใช้สมาธินี่ ใครมากวนนี่ผม จะไม่ทำครับ ผมด่าด้วยครับ ตามอารมณ์ผมครับ อ่าครับ ถ้ามันไม่ออกฝั่งนี้ให้เราเอาออกฝั่งนู้นนะครับ นี่คือถอดน็อตได้เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศรอบบ้านนะครับ นี่คือ โรงเชือดของผมนะครับ หมกงานอย่างเดียวครับ นี่ครับให้ดึงออกช่องนี้ครับ ออกได้ อืม โอเคครับ ได้แล้วเจ้าไดเดี๋ยวมาถอดดูกันนะครับ ว่าลักษณะเป็นไงครับ โอ้รกมากครับ ฝนก็ตก หลังจากที่ผม ดูเรียบร้อยนะครับ เป็นน็อตเบอร์เจ็ดนะครับ ถอดมาเลย ไอ้พวกนี้จะเป็น mark ให้เราดู mark ก็ดีครับ จะมี mark ตัวนี้ให้ดูดูไว้ครับ เมื่อกี้ก็เป็น mark ของมัน เสร็จแล้วก็ทำการดึงครับ เคาะ ออกก่อน ตามปกติต้องใช้ค้อนยางนะครับอันนี้ผมขี้เกียจลุกไปเก็บของ นี่ครับ โอ้นี่หมด ตัวนี้ ฐานใดนี้หมดแล้วมัน ล่างข้างนี้โอ้โหอะไรเข้าไปครับ หน้ามันฝืดเยอะ แม่เหล็กก็สึกครับ เดี๋ยวค่อย แล้วไหนมัน โอ้ อันนี้คือลูกค้าบอกว่าไปพันไดมา เมื่อไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับมันไม่ได้พันเลยนะครับมัน โดนต้มตุ๋นมานะครับ อันนี้ น้องชายผมเนี่ยแหละครับ มันไม่ใช่ อันนี้คือไดเก่านะครับเป็น เขาไดเก่าเนี่ยแตกมาแล้วแม่เหล็ก อ่า ก็ต้องเปลี่ยนแม่เหล็กครับ ก็ต้องดูครับว่าชุดมันจะมีหรือเปล่านะครับ อันนี้คือ หมดเยอะครับก็คือ ถ้ามีเป็นลูกเราไปดูหาเซิร์ชดูถ้าเป็นลูกถ้ามันถูกๆก็ พอมีลุ้นนะครับ แต่ถ้ามันแพงแล้วก็หาดูอะไร หาซื้อพวกอะไรนี้ได้ครับ เดี๋ยวจะให้ลูกค้าตามทำการสั่งซื้อนะครับ ก็สรุปแล้ว ถามลูกค้าแล้วก็คือสั่งใหม่ครับ ก็ไปเห็นใน Lazada ก็ประมาณพันสองพันเองครับ อันนี้เห็นบอกว่า ไปทำที่ สุราษฎร์โดนช่างบอกว่าพันมอเตอร์อะไรใหม่ห้าพันนะครับแต่มันไม่ใช่ครับของเก่านะครับ โดน เขาต้มมาครับเขาต้มลาวครับ <laughs> โดนโดนต้มลาวครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ